แอดเลอร์โดนจน admit <laughs> ลุงว่า CR56 จะเดิน nerf ปะครับ
เนี่ย ดัก
ตอนนี้ยังครับแต่อนาคต ไม่แน่ น่าจะอีกไม่นานครับ CR56
ไปที่ไปเจ็บ เนี่ยเจ็บย้าย
ไปไหน ไปที่ชอบที่ชอบ
เออไปย้ายบ้าง
โอเค
ไม่ได้ไปที่อื่นเลยไปแต่ตรงนั้นอะ ความแรงเปลี่ยนความ แบบใหม่ ไหวเจ็บ ขาด500โอ้
งัดเลย
ตรงไหนอะ
นี่ไง
ตัว
มึงขับเลย
มาร์กไว้ดิตรงไหนอะ
ตรงไหนวะลืมไปแล้วนี่ นี่ไงข้างหน้าเม
ข้างในเพื่อนข้างในข้างใน เอาหมดเลย เอาหมดเลย มีคนอีกเจมส์ ข้างนอก หมด โมเตะอะมันบอกโมเตะอะ
โมเตะ
<laughs>
เอ้าไอเมย์มึงขับรถมาทับใครเขาปะเนี่ย
จริงเหรอไม่ใช่ตกมัน
อ๋อ
<laughs>
กูนึกว่ามึงขับรถมาทับใครเขาปล่อยรถไหลมาทับมาตาย โยนตังมา เอ้าแล้วมึงซื้อ UAV ไปยัง
อยาก ซื้อเลย
เอาละไป เอ้าล่วง เปิดแล้ววะ โอ้โหนี่ร้านค้าสวยสวยสวยไป พี่มาแล้วครับน้องๆ
ไหวเจ็บ ไหวเพื่อน
เมข้างบนโอ้โหกูก็โดนลูกซอง ดาวหนึ่ง
กูอ่านเรื่องความโดนราวบันไดล้วนๆเลย ชีวิต
ดีแล้วเพื่อน มึงทำดี
เฮ้ยเจ็บ
สองกล้อง ดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
<laughs> ดาวอีกหนึ่ง
อีกตัว
ต่อย
เจตัวนี้มีลูกซอง
เฮ้ยคนละตี้เปล่าวะเม คนละตี้หรือเปล่าเม สองขีดนะเพื่อน
อยู่แล้วเปิดแล้ว โอ้ยเจ๊เต็มเลยเขานะครับโอ้โหเต็มเลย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 เต็ม
มีขอตั้งหน่อย อ๋อ
เชี่ยก่อมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ข้างบนดาวหนึ่ง
อ๋อนี่ตัง เอ้า ทันไหมเนี่ยทันไหมทันไหมไม่ทัน
กูแอร์ไปอีกอันหนึ่ง ไม่โดนแล้ววะ
ไหนวะ ไหนวะเจม
ไม่รู้ไม่รู้ กูกำลังขึ้นไป
เดี๋ยวไอ้ตึกที่มัน ใต้ตีนเปล่าวะ
เอากูล่วง กูว่าแล้ว
ตรงไหนข้างหน้าข้างหลัง
ชั้นล่าง ชั้นล่าง ก่อแตกตัว ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง หน้าต่างนี้เลย
อุ้ย
มันจมแก๊สมันจมแก๊ส
ล่วง
ดาวอีก ไปไปไปเมฟไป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 
เล่นยากกันเว้ย30 นัด เจมขึ้นได้เจมดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งแล้วข้างบน
ที่ไหน
ขึ้นไปลิงไปเลย มันอยู่บนสุดเลยนะ เอาอีกอะ ดาว สวยเพื่อนรับแม่ง โอ้โหใส่ลูกไอ้เหี้ยเสร็จยังอะ ชีวิตมันลำบากลำบนจากว่าเรื่องลูกซองเนี่ย
อย่ารีบดิ ใจเย็นๆใจเย็น
ไม่เจอวะเปิดอีกรอบนะ
ได้ได้ได้
เปิดแล้ว ในตึกนี้วะเอ้ยนี่วิ่งอยู่นู้น เอาดิ ต้องเอาแล้วแหละ
เข้าตำรวจ
โอเค โหนี่เราล่าเหมือนกับ มันไม่มีปืนเลยนะ
อยู่ในตำรวจชั้นล่าง ชั้นเดียวกับเราเลย เข้าไปขวา จัดไปไหม
ไหนวะ ข้างบนข้างบนข้างบน อุ้ย โหกูโดนเต็มๆโหกูโดนอะไรวะระเบิดเหรอเคมอ
นี่มันเอา
ไอ้ห่วย
ไอ้นี่ดักยิง
โอ้โหเฮียโดนกูเต็มๆเลยเฮีย กูใจตกใจไม่กล้าเข้าต่อเลยสัตว์ <laughs> เบรกเฮียเบรกเฮีย โอ้โหเอาสักกูสะดุ้งเลยไม่กล้าเข้าต่อเลย โอ้นั่นไงเจมยิงอยู่เจมยิงอยู่เจมไปข้างบนโอ้โหจับด่วนเลยเขานี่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 ข้างล่างก็มีเจม อุ้ยมันเห็นกู จากไหนอะ กูไม่เห็น
นี่ไงข้างบนเนี่ย
อุ้ย ทำไมกูไม่เห็นวะ
ไอเม
ไม่เห็น
กูยิงไม่ได้อยู่แล้วปล่อยมันก่อน แอร์ไตที่ไหนวะ เฮ้ย ไอเมมีคนแอร์ไตฝั่งซ้าย เฮ้ย ซ้ายข้างหลังเราเลย อ๋อบาวตี้เรานี่หว่า
ที่เรากูต้องลงแล้ววะถ้างั้นล่ะ
ไม่ต้องลงอยู่ข้างบนเลยก็ได้
ลงดีกว่า
หลังเหรอ
ใช่ ดาว
ก่อแตก
แล้ว ได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เห็นป่ะ
หามุมอยู่
วิ่งเข้าบ้านแล้ว
ดาวหนึ่ง ฝั่งซ้ายยัดกันยับเลยวะ ไอเมย์เราดักซ้ายได้ดักซ้ายก่อนก็ได้
ตรงไหนซ้ายไหนขวานี่เหรอ
ข้างหลังไงที่มึงมาร์กอยู่เนี่ย
นี่เหรอ นี่เหรอ
เออนั่นแหละ มันต้องวิ่งเข้าอ่ะเรางัดมันได้ก่อนที่เราจะเข้า
โอเค
แต่เราอยู่นี่ได้เว้ยเราไม่ต้องเข้าปล่อยให้มันงัดกันไปตรงนั้น
ข้างหลังข้างหลัง ใช่ใช่ใช่
ออกมาแล้วออกมาแล้วเมย์ออกมาแล้ว
มีคนช่วยอ่ะ ไหน
ไม่ดาว
กี่ตัววะ
ตัวเดียวกูเห็นตัวเดียว ดาวแล้วหนึ่งตัว ฆ่าตายไปแล้วตัว
ก่อแตก
ตรงไหน
มาชิดบ้านตัวหนึ่ง
เข้าบังไหนละ เมย์มึงอย่าพึ่งห้าวดิ
ไว้
มึงไม่รอกูเลยอ่ะ เรามีรถ
เอาตัวพี่ไหม
6 ตี้เยอะมากด้วย อยู่ข้างบน ที่เดิม
รับทราบ กูไปหาแม่งว่ะ
ไม่เราขับรถอ้อมไปไหม
ฮะ
ขับรถอ้อมไป มันยิงมาแล้วมันยิงยับมาแล้ว
อ้อมไป อ้อมไปอยู่ไหนอะ
มึงขับไปเลยมึงขับไปอยู่ใต้มันเลยเดี๋ยวกูวิ่ง ไอ้เชี่ยนี่อย่างแม่น เกิน
โอแอร์ไซ
แป๊บนึงกูนอนอยู่
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ตรงไหน
หลังข้างหลัง
กูกำลังไปยัดเมย์ กูยัดเองเพื่อน
บนหัวเราเต็ม
เมย์บนหัว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้ ระวังมันมา กูใส่กรอบแป๊บ กูจมวงเมย์กูจมวง
โดนแล้ว
สวย
วู้
เอาวะ แชมป์แรกในแมปใหม่วะ ใส่หน้ากากมาด้วย
ใครใส่หน้ากากมาด้วย
โอ้โหขอบตาดำมาเลยกู
China number one China number one I love China.
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up.